เอออ่ะดูผู้ชายคนนี้ดิ เอาดอกไม้มาให้ผู้หญิงแต่ว่าไม่มีดอกไม้เราจะต้องช่วยเขานี่วาดดอกไม้ ไปจะถ่ายรูปโอ้โหมึงจะถ่ายรูปมึงยังไม่มีโทรศัพท์อีกเลยนี่แน่ถ่ายรูปโซแชร์ลงโซเชียลเนี่ยมึงอ้าปากค้างทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมอ๋อเก้าอี้ไม่มีขา นี่ไงช่วยละโอ้โหอุบาทจูบกันทำไมร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ๋ออ๋ออะไรอะอะไรขาดอ๋อกระเป๋ากระเป๋าขาดทำไมไม่ซื้อใหม่ล่ะให้กูซ่อมทำไมเอาเป็นห่าอะไรกันอีกอะโอ้โหอ๋อไม่มีเทียนไฟดับมืดมืดมันมืดดอกไม้ไม่มีแจกันไม่มีดอกไม้โอ้ยเดือดร้อนกูตลอดเลยทำไมไม่ซื้อกันบ้างวะเนี่ยอ้าวคืออะไรวะเนี่ยอืมเป็นงี้หรอปึ๊บไม่ใช่อะไรวะเนี่ย อ่ะใช้ตัวช่วยอ๋อเอ้าก็เมื่อกี้กูวาดถูกแล้วมึงโกงกูหรือเปล่าเนี่ยเกมหืมมาดูหนังกันไม่มีหลอดเดือดร้อนกูอีกแล้วนี่ <laughs> เดือดร้อนกูตลอดเลยอะไรคะอ๋อแว่นสามมิติพังได้เดี๋ยวซ่อมให้นะจ๊ะแม่สาวน้อย อันนี้อะไรวะแก้วไม่มีแก้วไม่มีน้ำไม่มีน้ำอืมไม่ต้องซื้อชีวิตจริงนี่ไม่ต้องซื้อน้ำแดกให้กูวาดให้อย่างเดียวเลยเก้าอี้เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้ดิโต๊ะโต๊ะไม่มีโต๊ะอ่าวาดให้เดี๋ยวแม่นางฟ้าทูนหัวจะวาดให้นะจ๊ะนี่อ่ะ บังคับให้กูใช้นี่อีกแล้วโอเคอ๋ออย่างนี้เป็นโต๊ะอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว ต่อไปอะไรไม่มีร่มโอ้ร้อนจริงเลยนี่ร่มร่มวาดร่มก่อนฟึบไม่ได้ให้กูใช้ตัวช่วยโอเคอะไรเนี่ยคืออะไรอ๋อเมฆเอาเมฆบังต่อไปโอ้มอไซค์ไม่มีไม่มีล้อ <laughs> คืออะไรเนี่ยอ่าไม่มีอาหารหรออ๋อเรียบร้อยนี่ไม่มีร่มโอ้โหร้อนตัวฉันดำหมดแล้วไม่มีร่มต่อไปไอติมไม่มีไอติม <laughs> กูต้องวาดต่อไปนี่คืออะไรวะเนี่ยกระสอบคืออะไรมันคือข้าวสารเหรอถังข้าวสารหรือยังไงปึ๊บไม่ได้ ปึ๊บอ่ะโอเคอ๋อผีเสื้อกูก็งงอยู่ตรงนั้นว่ามันคืออะไรวะอ่าไม่มีอาหารเซฟลาดเสกให้นะนี่อ๋อไม่มีไฟโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยบาร์บีคิวโอ้โหบาร์บีคิวไม่มีโอเควาดได้ละต่อไปโอ้โหกระดาษขาดนี่ปึ๊บกดไม่ติดโทรศัพท์กูกดไม่ติดโทรศัพท์กูพังแล้วมั้งแป๊บหนึ่งนะอ่ะปึ๊บอ่ะได้โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหไม่มีความฝีมือในการวาดรูปเลยอะไรผู้หญิงไม่มีกระเป๋าหรอนี่ปึ๊บอ่ะวาดให้จึ๊บอ่าจะไปเที่ยวสักทีไม่มี backpack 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 ที่เรา <laughs> ตึ๊บมาได้แล้ว โอ้ นี่ครับพาสปอร์ตขาดปึ๊บโอ้เครื่องบินไม่มีปีกที่หายไม่ดีนะอันตรายนี่ปึ๊บต่อไปอะไรอ่ะอืมไม่มีตัวหนังสือโอเคตัวโอด้วย โอ้ร้อนจริงเลยค่ะต้องการก้อนเมฆด่วนอ่ะไม่ใช่เอาหมวกหมวกใส่หมวกก่อนปึ๊บหมวกหวานแหววเลยนี่ก็ให้กูให้คะแนนอยู่นั่นแหละกูเล่นเกมอยู่เสียมารยาทอ๋อฝนตกช่วยด้วยครับนี่กลางฝนอะกลางร่มสิกลางฝนบ้าอะไรล่ะเอ้าชิบหายแล้วร่มวาดไงวะอ่ะปึ๊บอืมอืมนี่ใช่ป่ะอ้าววาดยังไงก่อนนะร่มอ่ะ วงกลม เออ วงกลมอุ้ยต่อไปค่ะอะไรวะ อ่า อะไรอะถืออะไร ถืออะไรอยู่ ต้องการอะไร คุณผู้หญิงต้องการอะไรคะ ช่วยบอกฉันหน่อยค่ะ ต้องการอะไร ตัวช่วย อ๋ออ๋อ ไม่มีเลนส์กล้อง โอ้ย อ๋อ ฝนตกค่ะ ฝนมึงจะตกอะไรนักหนาวะขยันตกจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่มีหลังคาใช่ไหมปึ๊บวาดหลังคา นี่ ไม่เปียกแล้วจ้ะที่รัก นี่ลงเรือน้อยลอยลำปึ๊บเรือใบต้องการเรือใบเป้า วาดไงวะเนี่ยเรือใบ ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว ต่อไปกูเจออีกด่านนี้แกโอเค ต้องการไฟคบเพลิงไฟใช่ไหมเซพีเถรีภาพต้องการไฟแต่ก่อนกูจะวาดยังไงก่อนปึ๊บอ่ะวาดทรงยาวๆไม่ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่ได้วงกลมได้ไหมโอเคได้กูต้องวาดวงกลมใช่ไหมโอ้โหกำลังฝาดบ้านอยู่ทำไมที่รักไม่ช่วยฉันล่ะก็มันพังแล้วครับ อุปกรณ์แต่ก่อนมันคืออะไรเนี่ยขนาดหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหโบราณมากที่โกยอ๋อด้ามไม้ฟาดด้ามไม้ฟาดหักใช่ไหมโอเค นี่ช่วยกันฟาดจะได้เสร็จไวๆต่อไปอะไรอ่ะอ๋อโต๊ะใช่ไหมโต๊ะหรือเก้าอี้วาดไงเนี่ยปึ๊บอืมประเด็นคือมันวาดยากไงปึ๊บอืมวงกลมไหมอ่ะไม่ได้อีกอ้าวโอ้โหต้องวงกลมเล็กด้วยนะวงกลมใหญ่ไม่ได้โอ้ยดูดฝุ่นเหนื่อยจริงๆเลยนะคะเนี่ยทำไมไม่จ้างแม่บ้านล่ะคะเอ่อต้องการอะไรอ่ะปึ๊บอ่าหัวที่ดูดฝุ่นนี่โอ้ยฉันทำใจกันแตกค่ะใบเนี้ยใบละสิบล้านฉันโดนแม่ด่าแน่เลยอ่ะนี่วาดปึ๊บวาดไม่ได้ด้วยวงกลมได้ไหมอ่ะวงกลมไม่ได้ ปึ๊บอัพปึ๊บอ่าได้แล้วเดี๋ยวนะนี่มันส่งแจกกันเหรอวะเกิดอะไรขึ้นน่ะอะไรทำไมมันยังไงอ๋อสายดูดฝุ่นมันขาดใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะซ่อมให้นะปึ๊บซ่อมไม่ได้ เออวงกลมได้ไหมปึ๊บไม่ได้ด้วยปึ๊บอะเชิกอะทับกูจะต้องวาดยังไงก่อน เอ้าเอ้า เอ้า อะไรวะ ผ่านแบบงงๆนะบางทีเนี่ยกูก็งงกับเกมนะอ๋อแมงมุมค่ะช่วยด้วยฉันจะต้องซ่อมสเปรย์ฉีดแมงมุมแล้วเนี่ยโอ้โห ฆ่าสัตว์นะตกนรกนะพวกมึงเนี่ยฆ่าแมงมุมบาปกรรมนะแทนที่จะปล่อยให้แมงมุมไปกัดคนแล้วคนจะได้เป็นสไปเดอร์แมนกี่โมงแล้วคะเนี่ยหิวข้าวมากเลยค่ะนี่ปึ๊บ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 อ่า กี่โมงวะเนี่ยบ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้วโอ้ร้อนมากเลยค่ะพัดลมพังอะค่ะมึงเคยออกตังไปซ่อมกันบ้างไหมให้กูวาดอย่างเดียวเลยพวกมึงเนี่ยโอ้ปิดม่านเร็วค่ะเดี๋ยวมีคนเห็นเราจูจีกันนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านพังบ้านพัง ม่านม่านไม่ใช่บ้านโอเคนี่แถวนี้ก็ไม่มีคนเห็นแล้ว ไปซ่อมซ่อมเก้าอี้หรอค่ะเนี่ยป๊บเอา ดูดี ไอเนี้ยกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะโง่ด้วยโอ้ซ่อมหลบซุปเปอร์โฮ อ่าปึ๊บอืมอืมกูใช้ตัวช่วยโอเคอ๋อต้องการพระจันทร์ เอ้ยพระอาทิตย์ดิพระจันทร์บ้าอะไรล่ะโอ้มีทะเลก็ต้องมีพระอาทิตย์มีเธอก็ต้องมีฉันเอ้ย เออต้องการอะไรอะมึงต้องอ๋อโป๊หรอหรือว่าไงหรือว่าต้องการเสื้อหรือไงปึ๊บวาดเสื้อก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บไม่ได้อีก ปึ๊บตรงมือมึงต้องการอะไรฮะต้องการอะไรเปล่าไม่ต้องการหน้าปิดหน้าไหมปิดจิโมะเดี๋ยวก่อนนะปิดไงวะปิดจิโมะเนี่ยปึ๊บไม่ได้ปึ๊บยังไงวะตัวเจ้าตัวช่วยอ๋อต้องการกระโปรงหรือว่ากางเกงวะแล้วกูก็วาดยากมากโทรศัพท์กูก็จะพังอะเนาะอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อยได้กระโปรงละสวยเลยเออเหมือนไอ้นี่ไหมเอ่อนางรำมาเต้นรำวงไหมแต่งตัวไว้ตายแล้วฉันกลัวมากเลยตอนนี้กำลังจะจมน้ำน่ะโอ้ช่วยอะไรดีนี่มีห่วงยางมั้งห่วงใยก็ต้องมีห่วงยางนะจ๊ะนี่ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บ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 ยังไงต่อ โอเคได้แล้วห่วงยางโอ้โหกูก็ต้องวาดต้องนานโอ้ยโอ้ยฉันจะเล่นว่าวอะค่ะแต่ว่าว่าวไม่มีมึงไม่ซื้อแล้วให้กูวาดอีกแล้วว่าวาดยากด้วย <laughs> โทรศัพท์กูวาดยากไงโทรศัพท์คนอื่นอาจจะวาดง่ายอ้าวเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> กูต้องวาดยังไงวะอ๋อวาดวงกลมอ๋อวาดบ้านหนึ่งเป็นวงกลมเหล่านี้โอ๊ยตายแล้วว่าเก้าอี้ไม่มีที่ว่าอะไรนะบังหลังนี่นอนหลับสบายดูสิครับนั่นคือพระจันทร์อะไรนะโอ้โหไม่ใช่พระจันทร์ดิดาวโอ้ยมันคือดาววาดไง <laughs> ดาวบ้านกูเป็นงี้เหรอเนี่ยเอาแป๊บหนึ่งนะต้องมีมือแหลมๆนิดนึงนี่ขาด้วยอืมวาดยากอ๋อนี่นี่วาดนี้วาดนี้ฟึบฟึบฟึบอ่านี่เป็นไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะดาวบนท้องฟ้าที่กูเห็นมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะฉันต้องการผ้าขนหนูนะคะคุณคุณเอาให้ฉันได้ไหมคะนี่มึงไม่ต้องบอกแฟนมึงหรอกบอกกูนี่เออวาดให้ ปูนี่ปีปีปีเพลงอะไรวะเนี่ยโอเคต้องวาดต้องวาดนี่ต้องวาดกล้ามนี่ปูพร้อมหนีบแล้วจ้า นี่คุณคะอีนี่เป็นใครนะมายืนอ่อยคุณทำไมหรอนี่เดี๋ยวก่อนต้องการอะไรอ่ะต้องการอะไรอ๋อคุณต้องการแต่งโลกโฉมหรือเปล่านี่คุณจะต้องแต่งตัวอ่ะใช้ตัวช่วยอ่ะไม่มีไม่มีตัวช่วยไม่มีตังค์เราจะต้องปิดหุ่นให้เจ๊คนนี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะจ๊ะวาดกระโปรงหรือเปล่านี่ปึ๊บอ่ะโอเคเรียบร้อยกลายเป็นสาวเรียบร้อยขึ้นมาทันทีฉันก็เซ็กซี่คนเดียวนะโอ้อีนี่ยังไม่ไปอีนี่ยังไม่ไปหน้าด้านมากสงสัยจะต้องสร้างก้อนเมฆให้ฝนฟ้าตกนี่เป็นไงโอ้โหดูผมผมดูไม่ได้เลยเดี๋ยวนะเอ้ยนี่มึงมีกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอีชุดชมพูนี่คือกิ๊กมึงหรือเปล่าเดี๋ยวเฮ้ยมึงนอกใจเหรอไม่ดีนะตกนรกกระทะทองแดงเลยนะนี่มาเดทกับกิ๊กแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหต้องการอะไรต้องการหลอดใช่ไหมโอเคเดี๋ยววาดหลอดให้นะปึ๊บเป็นผู้หญิงอ๋อไม่ใช่วาดแก้วน้ำ นี่ไรอ๋อคุณมีอาหารกินทำไมฉันไม่มีนี่ไงวาดมึงเป็นผู้ชายภาษาอะไรวะไม่มีตังค์ซื้ออาหารให้ผู้หญิงกินเราจะมาออกเดทกันเพื่อตายแล้วสลิปพังนี่เดี๋ยวฉันจะวาดให้นะไม่ต้องกลัวนี่อ๋อไม่ใช่กูวาดกระเป๋าตังกระเป๋าตังพังเออสลิปพังฮะอ๋อสิงช้ามันพังไงค่ะนี่เดี๋ยวก่อนนะชิงช้าวาดเป็นสี่เหลี่ยมโอเคหุยนั่งกันชิวๆเดี๋ยวกีตาร์พังนี่วาดเลยจ้าเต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 า เป็นเพลงที่อุบาทที่สุดเลยค่ะไปดูสิคะหมาแลบลิ้นด้วยลิ้นแดงๆเออคืออะไรอ่ะเออมึงต้องการอะไรต้องการกระดูกเหรอหรือว่าไงปึ๊บไม่ใช่ต้องการอะไรอ่ะที่มือมึงต้องการถืออะไรหรือว่าต้องการให้หมามันงับมือมึงหรือยังไงคืออะไรงงหมาต้องการอะไรวะโอเคอ๋อเอ้า เอาหมาไม่มีห่างเหรออ๋อหมามันไม่มีห่างกูก็ไม่ได้มองโอ้โหแล้วเสียตังค์ไปร้อยเหรียญโอ้ my god อุ้ยดูสิคะคุณทำไมร้านนี้กระจกแตกอ่ะสงสารเขาจริงๆเลยมึงสงสารเขามึงสงสารกูเถอะกูต้องมานั่งวาดให้เนี่ยโอเควาดได้แล้ว นั่นไงฉันว่าแล้วฉันว่าผัวฉันจะต้องมีกิ๊กแน่เซนส์ฉันนี่มันแรงจริงนี่ช่วยเดี๋ยวฉันจะช่วยซ่อมแว่นให้นะนายจะได้เอ้ยเธอจะได้มองเห็นชัดๆตาจะได้สว่างสักทีว่าไอเนี่ยมันเจ้าชู้เลิกกับมันเถอะ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยว่าแฟนจะมีกิ๊กมีน้อยเอาล่ะเอาเช็ดชู่เช็ดตาก่อนนะเช็ดจมูกเช็ดตาเช็ดปากเช็ดขี้มูกเช็ดน้ำตาก่อนแล้วค่อยคิดใหม่นะ โอ้โหกูว่าแล้วเดี๋ยวกูก็ต้องเป็นหมาเดี๋ยวมึงก็ต้องคืนดีกับแฟนมึงไงเห็นไหมกูบอกแล้วอ่ะดอกไม้ว่าเอาเอากล่องของขวัญเอามึงคืนดีกันแล้วอะไรวะไวจริงๆเลยอีนี่ก็แพ้กล่องของขวัญคืนดีกันแล้วอะไรต้องการอะไรมึงต้องการอ๋อหมวกกันน็อกปุ๊บอืมดีนะไม่น็อกตายโอ้ตายแล้วไฟแดงต้องนานแล้วไม่รู้จักแบบว่าไฟเขียวสักทีมึงไม่รอเหรอเออนี่ไงเห็นไหมเอาฝนตกฝนตกอีกแล้วอุ้ยอีนี่ขยันเจอฝนจริงๆนะมึงเนี่ยโอ้โหอ่ะวาดให้อันนี้เออคืออะไรอ๋อไม่มีไม่มีผ้ากันเปื้อนอ๋อมึงทำงานกันแล้วเหรอปกติกูเห็นมึงเที่ยวกันทั้งวันเลยมีมึงทำงานกันแล้วอ๋อทำกับข้าวโอเคต้องการอะไรตะหลิวอ๋ออ๋อต้องการฝา ไม่มีทีวีค่ะไม่มีทีวีเหมือนใครเขา ซื้อสิทำงานซื้อให้กูวาดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยกูเหนื่อยนะเนี่ยกูเป็นโดเรมอนสองได้แล้วนะวาดวาดรูปให้มึงเนี่ยปวดขี้ปวดขี้ก็ขี้สิอะไรต้องการหาอะไรอีกอะอ๋อไม่มีรูขี้โอเคโอ้โหเดือดร้อนกูทุกอย่างอ่าต้องการอ่าโอเคมีรูขี้และนั่งขี้ได้ไม่มีลิปสติกไม่มีลิปสติกอ๋อไม่มีคิ้วโอ้ยมึงซื้อที่เขียนคิ้วนี่คือทางออกที่ดีไม่ใช่ให้กูวาดโอเคอ่านี่คือคิ้วของมึงนะอุบาทมากเลยเดี๋ยวก่อนหรือว่ามันไม่มีคิ้วอยู่แล้ววะอีเจ๊คนนี้อ้าวกูคิดมากเอ่อมันไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีฝาไม่มีปอกปึ๊บไม่ใช่อะไรอ่ะ กระจกไหมอ๋อมึงไม่มีกระจกหรือเปล่านี่โอเคโอ้โหดีนะที่เดาได้ไม่งั้นนะกูเสียตังค์อีกร้อยเหรียญเดี๋ยวก่อนนะแล้วมึงไม่มีคิ้วเหรอมึงไม่วาดคิ้วเลยเหรอ อะไรไม่มีรองเท้าเดือดร้อนกูอีกแล้วโอ้ยนี่ทุกอย่างยี่สิบมีขายคู่ละยี่สิบบาทมึงไปซื้อก็ได้ให้กูวาดอีกแล้วต่อไปอะไรมึงไม่มีนิ้วมึงไม่มีนิ้วจะใส่แหวนหรือเปล่าเนี่ยจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งกรอบอะไรสักอย่างปุ๊บไม่ใช่วงกลมดิอ่ะโอเคอ๋อไม่มีเพชรโอ้โห เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพชรนะให้กูวาดให้โอเคไม่มีกระโปรงไม่มีกระโปรงชุดโกโกวามึงจะซื้อชุดโกโกวาใส่ไม่ได้นะมันของเด็กนี่ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะปึ๊บไม่มีกางเกงใช่ปะโอเคกระโปรงของมึงต้องวาดวงกลมโอเครู้ไม่มีรองเท้าไม่มีรองเท้าไม่มีไซส์ที่มึงต้องการโอ้ ตีนเลยกระเทยชัวร์นะมึงเนี่ยโอเคปึ๊บใส่ได้ไหมไม่ใช่วงกลมปึ๊บเอาโอเคโอ้รองเท้าลาบูตองที่ฉันใฝ่ฝันไม่มีกระเป๋าค่ะโอเคเดี๋ยวกูวาดให้นะป่านนี้ถ้ากูวาดของจริงได้นะป่านนี้กูรวยไปนานแล้วกูไม่ต้องมานั่งเล่นเกมอะไรแบบนี้หรอกต้องเป็นสี่เหลี่ยมปึ๊บปึ๊บ คือโทรศัพท์กูกากไงใครก็ได้ช่วยส่งเคราะห์หน่อยโทรศัพท์แบบกดไม่ติดจ้าปึ๊บโอ้โห เฮ้ย